โอเค มากินข้าวนำกันทุกคน กินข้าวเช้านำกันเด้อ เมนูเฮามาก่อน ซึ่งว่ามื้อนี้เมนูข้าวเช้าเฮาคือว่าคั่วไข่ทุกคน <laughs> ชีวิตเฮาพักก็ประมาณนี้ คั่วไข่ใส่ผักกาดเนาะ นี่ อันนี้ก็ข้าวเฮา ประมาณนี้เลย โอเค แซ่บๆ ข้าวเหนียวไปนิดนึง เพราะว่านี่มันข้าวเก่า เฮากินเหลือเมื่อวาน เฮามาต้ม บ่มีหม้อเจ้า บ่ได้ซื้ออันข้าวเจ้ามาไว้ครับ ถ้ามีเงินกันเข้าไปซื้อหม้อเจ้าข้าวมาไว้ แซ่บๆ มาทุกคน กินข้าวนำกัน ซึ่งมื้อนี้ก็วันเสาร์ วันที่ 30 ของเดือน 4 เนาะ เดือนนี้น่าจะมีฮอดวันที่ 30 อะ มื้อนี้น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายของเดือน 4 เนาะ มื้ออื่นก็วันที่ 1 วันกรรมกรมื้ออื่น ให้พรให้ทุกคนมีสุขภาพเข้มแข็ง เฮาแข็งแฮง ความเจ็บอย่าได้ อย่าไข้อย่ามี กรรมกรลาวต่อหน้า เดี๋ยวมื้ออื่นโรงเรียนน่าจะพัก วันจันทร์เขาเจ้าพักชดเชย ฮ้อน ฮ้อน เคี้ยวกินเคี้ยวแล้วเคี้ยวเฮียนหนังสือ เฮาก็เฮียนหนังสือไปแด่ แล้วก็บัดนี้เช่าหอเด้เนาะ เฮาคนต่างแขวงมาพักอยู่พี้ อยู่หลวงพระบางอยู่พี้นะ เช่าหออยู่ มันก็มีรายจ่ายหลาย บ่มีเงิน บ่มีรายได้เลย ทุกคน บ่มีเงิน เฮาเลยจำเป็นต้องได้เฮ็ดคลิปแบบนี้ เพื่อหาเงิน เพื่อมีรายได้จักเล็กจักน้อยมาซื้อของครบของกิน ทุกคนก็อย่าลืมสนับสนุนเด้อ อย่าลืมเข้ามาเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้แด่ เอ็นดูกันแด่เนาะ <coughs> ใครบ่ผ่านจุดนี้เขาบ่ฮู้ <laughs> กำลังว่าสิไปซอกเวียกเสริมเนาะซอกเวียกเฮ็ดอันภาคค่ำน่ะ เพราะเราเรียนตอนเว็นตอนสายตอนค่ำบ่ได้เรียน เราสิไปซอกเวียกเฮ็ดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ไสเขาเจ้ารับ ถ้าทุกคนฮู้ว่าร้านใดอยู่แถวหลวงพะบางเขาเจ้ารับบอกเลยเด้อ เราสิไปเฮ็ดเวียก ข้าวกินบ่หมดซ้ำตอนนั้นข้าวเก่าเหลือน้อยเดียว เอาไปต้มเนาะต้มแล้วมันตึงขึ้น มื้อนี้ก็วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะสำหรับใครที่ อยู่หลวงพะบางวางเวียกก็ อย่าลืมชวนไปเล่นเด้อ <coughs> มาพี่ยังบ่ฮู้ไปลบไปเล่นใช่กัน วันเสาร์วันอาทิตย์พักเรียน เรียนเอง เบิ่งข้าวเฮายัง กินบ่หมดซ้ำกินน้อยค่อยเป็นคนกินน้อย บ่ค่อยมักกินข้าวเช้าเลย อันนี้ข้าวเรือเลยอันนี้ข้าวเรือเมื่อวานนี้ยังคำนี้เดี๋ยวเอาไปต้มเมื่อกี้ ตึงขึ้นเลย เมนูเขาใส่หมดเลยเนาะจำเลย กินนี้ก็ประมาณตอนแรกเราจึงได้กิน เอาตอนช่วยเขาบ่กิน กินเทื่อเล็กเทื่อน้อยไปเนาะ อยากให้ได้ก็กินประหยัดได้ก็ประหยัดไป ช่วงนี้รายจ่ายหลายกัน โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวไอ้รถ <coughs> ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ใผที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อสนับสนุนให้รถแด่เด้อทุกคนเด้อ เพื่อให้ช่องไอ้รถขยายต่อไป เพราะว่า <coughs> ช่องไอ้รถนี่ยังบ่ทันมีไผที่เข้ามาเบิ่งหลายปานใดเทื่อ แนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มา อยากให้เฮ็ดคลิปแนวใด มีคอนเทนต์แนวใดก็แนะนำกันมาได้เด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคน บ๊ายบาย